สนับสนุนโดย บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทยภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียซงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระราม2และสุขุมวิท 62 เท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของคาแรคเตอร์คนมีสไตล์ครับ เรากลับมาพูดคุยกับคุณใหญ่ Thailand Body Paint กันต่อเลยครับ สนับสนุนโดย The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ www.iloveperfectdesign.com ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยแม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย คุณใหญ่ครับชีวิตของคุณนี่นะเหมือนมี พระเจ้านำทาง หรือมีบุญนะพูดง่ายๆเนี่ยมีสิ่ง เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมาประสบความสำเร็จกับการทำ body paint
ครับ
แบบหลายคนก็คงงง เชื่อว่าตัวเองก็คงงงกับชีวิตของตัวเอง
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ ที่สำคัญแล้วพอเราทำงานเรื่อง body paint ไปเนี่ยชื่อเสียงของคุณเนี่ยได้มาได้ยังไง จากในโลกสื่อสารมวลชนต่างๆ ได้มาได้ยังไงครับ
ถ้าย้อนไปประมาณตั้ง10 ปีก่อนเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักเรา เพราะเราทำงานแต่เบื้องหลังนะครับทำงานแต่เบื้องหลังตลอดแฟชั่นโชว์ตลอด
ครับ
ไม่มีเวลาถ่ายรูปหรอกครับ
ครับ
สังเกตว่างานเก่าๆแทบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะ
อืม
พอเรามีงานมากขึ้นมากขึ้นสื่อมวลชนก็ถ่ายมากขึ้นก็มีรูปเก็บต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับทุกวันนี้ก็มีรูปจากสื่อมวลชนทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็พอทำไปนานๆไปเริ่มมีชื่อเสียงด้านฝีมือเจ้าของงาน organize เนี่ยเขาก็ให้เราขึ้นไป paint โชว์บนเวทีบ้าง
ครับ
ไปโชว์ตัวบ้างนะครับนั่นเป็นต้นกำเนิดทำให้คนได้รู้จักเราครับ
ได้ออกหน้าให้คนเห็น
ใช่ใช่ได้อยู่เบื้องหน้าบ้างละ
ก็เลยทำให้คนรู้จัก
ใช่ครับ
ใหญ่ Thailand body paint
ก็
มากขึ้น
หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีกลุ่มที่ติดตามผลงานผม
ครับ
ที่ชอบในแนวเดียวกันชอบศิลปะสมัยใหม่แต่ไม่อนาจารนะครับ
อ่าฮะ
ต้องเข้าใจตรงนี้ศิลปะสมัยใหม่ไม่อนาจารนะครับเริ่ม
ครับ
follow ผลงานผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับจนผมสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นครับ
ครับ ครับ มากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ผลงานของคุณใหญ่เนี่ยถือว่า มีอยู่เยอะไหมครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ body paint
ผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่คนเก่งที่สุดในเรื่อง body paint
ครับ
นะครับเพราะมีคนรุ่นใหม่มาแล้วไม่ใช่คนที่วาดรูปสวยมากในเรื่องงาน body paint
ครับ
แต่ถ้านับเรื่องผลงานผมว่าผมมากที่สุดในประเทศไทยประมาณ 400-500 ชิ้นครับ
400-500 ชิ้น
ครับ
โอ้โหเยอะมากมายเลยทีเดียวเลยนะครับ
ครับ
คุณใหญ่ครับมีผลงานมากมายขนาดนี้แล้ว
ครับ
ทำงานมาเยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวของ body paint
ครับผม
มีเคสประทับใจที่ไปทำงานแล้วแบบรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยมีไหม
เคสประทับใจที่ประทับใจมากๆคือการได้ร่วม นะครับการประกวดกับ ช่าง body paint นานาชาติที่สมุย body paint เมื่อปี 2009 เพราะเราไม่เคยรู้เลยเทคนิคการ paint ของเมืองนอกเป็นไง
ครับ
วันนั้นเราได้พบปะศิลปิน body paint ระดับโลก 20 กว่าคนนะครับแล้วเราก็เป็นหนึ่งใน 20 คนที่ร่วมแข่งขันกัน
โอ
ในตัวแทน้ของประเทศไทยวันนั้นยอมรับว่าเราถึงมาได้รางวัลอะไรมาแต่สิ่งที่ได้มาคือความรู้
ครับ
นะครับความรู้แล้วก็เพื่อนต่างชาติที่เขาสอนเทคนิคมากมาย แล้วก็เราก็กลับมาพัฒนาฝีมือในบ้านเรานะครับ
นั่นก็คือเป็นความประทับใจที่
ใช่
ได้เรียนรู้งานสายงานที่เราทำอยู่
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นโชคดีนะ
โชคดีฮะ
เป็นโชคดีนะ
แล้วทำให้เรารู้ว่า body paint จริงๆเนี่ยไม่ใช่การนูดเปลือย
อืม
แต่ทำยังไงให้ร่างกายคนเรามีศิลปะออกมาดูสวยงามไม่ใช่การขายเรือนร่าง
อืม
นี่คือความหมาย body paint นะครับ
นี่คือ body paint เนี่ยเป็นเรื่องราวของฝรั่งเนี่ยเขาทำกันมานานแล้วใช่ไหม
ฝรั่งเขาทำมานานแล้วครับทุกวันทุกปีเขามีประกวดที่ประเทศออสเตรีย นะครับ
อืม ก็เรียกว่าเป็นอย่างบ้านเราอย่างที่คุณใหญ่บอกไว้ว่าเฮนน่าเนี่ยอินเดียอาจจะทำมา 3,000 ปีแต่
ใช่
body paint นี่ฝรั่งก็อาจจะทำมาเป็นหลายร้อยปีเลยก็ได้
ใช่ครับ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะเพิ่งเข้ามาไม่กี่ปีถือว่าใหม่
ถือว่าใหม่ใหม่มากใหม่มากครับ
แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย ผมถามแทนท่านผู้ชมอย่างอาชีพทำ body paint อย่างท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ยนะ สมมุติว่าเขาจะเรียกใช้คุณเนี่ย
ครับ
เขาจะเรียกใช้คุณไปใช้กับงานอะไรของเขาได้
มันทำได้หลายอย่างครับเช่นงานแฟชั่นโชว์งานเปิดตัวสินค้า งาน meeting งานอะไรก็ได้ครับที่อยากให้ในงานเขามีสีสัน
ก็เรียกได้ว่าสามารถเรียกใช้บริการได้
ได้เลยครับ
ทุกวันนี้เนี่ยเวลาอย่างผมอยู่กระบี่
ครับ
ผมอยู่ภูเก็ตผมอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย ผมสามารถเรียกหรือเชิญคุณใหญ่เนี่ยไป paint body paint ได้ไหม
ได้ ครับ ได้ครับ ถึงจะมีชื่อเสียงแต่ไงผมก็ยังรับงานทั่วประเทศ
ยังรับงานทั่วประเทศอยู่
ทุกวันนี้เดินสายทั่วประเทศครับ
เดินสายทั่วประเทศเลย
ครับผม
ออฟฟิศนี่ไม่เคยอยู่เลย
ไม่แทบไม่ได้อยู่ครับจะเจอกันในหน้าเว็บนั่นแหละครับ
<laughs>
บางทีก็คุยกันอยู่ไหนอยู่ภูเก็ต
ครับ
ตอนเย็นอาจจะอยู่กรุงเทพก็ได้พรุ่งนี้อาจจะอยู่สิงคโปร์ก็ได้ครับ
ไปทั่วไป
ครับ
แล้วมีไหมแบบว่า มาช่วยมา paint มือนี่ให้หน่อยเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยเนี่ย
มีครับมีเคสหนึ่งที่กระบี่ครับ
ครับ
เขาเจ้าสาวเขาแต่งงานเขาอยาก paint เห็นหน้าเต็มมือ ส่งตั๋วเครื่องบินมาครับเขา request มาขอให้คุณใหญ่มา paint ตอนเช้าก็บินไป paint ครับตอนเย็นก็บินกลับครับ
นี่คืองานศิลปะ
งานศิลปะ
งานศิลปะเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันใช้ความรู้สึกในการทำ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ว่าจ้างคุณ ก็คงจะต้องรู้จักงานคุณ
ใช่ครับ
ที่สำคัญเขาก็ต้องเลือกคุณว่าฉันเอาคนนี้
ใช่ครับ
นี่คืองานศิลปะ
การที่เขาเรียกเราเพราะเราแตกต่างกับคนอื่นทำอะไรก็ได้อย่าเหมือนคนอื่นถ้าตามคนอื่นก็คือตามด้วยไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราฉีกแนวมาปุ๊บเราจะเป็นหนึ่งในสายนั้นครับ
ครับผม แต่ผมเชื่อว่าคุณใหญ่นี่ประเภทฉีกแนวอยู่แล้ว
ฉีกแนวอยู่แล้วครับ
<laughs> ท่านผู้ชมครับเชื่อหรือไม่ครับว่าผลงานของเขาทุกวันนี้เนี่ยมีคน follow เรื่องราวของเขาผลงานเขามากมายเลยนะครับที่สำคัญ การทำ body paint วันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะว่าไม่ใช่เป็นสื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องลามกอนาจาร
ใช่ครับ
กลับกลายเป็นศิลปะบนเรือนร่างซึ่ง น่าสนใจน่าติดตามมาก
คือมันมีความ body paint มันก้ำกึ่งกับ ศิลปะกับอนาจาร อยู่ที่มุมมองแต่ละคน
ครับ
แต่งานของเราส่วนมากจะออกมาจะไม่โป๊ เปลือยแต่ไม่โป๊ ถ้าสังเกตไปดูงานของผม
ครับผม
นะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับพูดคุยกับคุณใหญ่มา3ช่วงแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาถามว่าความรู้ของเขามากมายขนาดนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชมรายการเราอยู่ อยากจะเรียน body paint เนี่ย เขามีความเป็นครูอยู่นะอยากจะรู้ว่าเขาจะเปิดสอนหรือเปล่ากลับมาพูดคุยกับเขาช่วงหน้าครับ